โอเคท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กับที่หน้าค่ายเกี่ยวกับ Power of the Talk Mega Way ท่านผู้ชมทุน สามสิบเจ็ด เค นะครับผม วันนี้ทุนหนักเพราะได้กำไรจากเกมอื่นมาเยอะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้ใหม่ของแอดวานอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวานกันด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกันด้วยนะ อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันเด้อ มา หมุนด้านนอกไปก่อนนะ โอเค ดอกลั่นๆจะมาหรือเปล่า แปลว่าขาดทุน เงียบสนิท โอ้โห สามร้อยเบาอยู่ แปดร้อยเต็มเต็ม มา อือหือ เบ็ดสี่สิบด้านนอก อุ๊ย วายด้านนอก วายด้านนอกว่ะ แต่วายด้านหน้าเบาไป ปัตเตอร์แมงโกส มา อืม สามสิบ ขอซื้อที่เบ็ด ยี่สิบ ทีละสองพันแล้วกัน เออโอ้โห ได้ก็สิบรอบหมุนต้องหมุนอีกเยอะเลย สับปะรด สับปะรด โอ้โหย ดอกแรกก็เจ็บจี๊ดเลยมาซ้ำเลยแบบนี้ก็หงุดหงิดแล้ว แอดสายหงุดหงิดซะด้วยสิ ซื้อไม่จ่ายไม่เป็นไรแต่ต้องซื้อซ้ำอ่ะ มาเล่นกับข้าเหรอ ได้ ชืบ อุ้ยเกือบตาย ข้าเกือบตาย หมุนแบบนี้โคตรเสี่ยงเลย พูดจริงๆ มาปลดล็อกให้หมด ปลดล็อกให้หมด ยี่สิบสองรอบหมุน ปลดล็อก อย่า โอ้โห มันขาดแค่ช่องเดียวเองอะ เหลือจะเชื่อมันจ่ายดอกนี้มา มาบวกเบ็ดอีกนิดนึง สองพันสี่ มาใส่ยิงให้หมด ใส่ไม่ยั้ง มาดิ เล่นกับข้า เดี๋ยวข้าแจ้งเกิดกลับแน่ ชืบ โอ้ย เฮ้ย หายไปเจ็ดแปดพันแล้วมั้งเนี่ย หายไปห้าหกพัน มา เอาต่ออีกดอกหนึ่ง บะหมี่ ชึบ โอเค มาแล้วคุณผู้ชมหมุนไปติ้วติ้ว ติ้วติ้ว โอเค ดอกสุดท้ายมา ขอเหอะ ขอเล่นฟรีเกมหน่อย ขอเล่น อ้อ เหลือจะเชื่อจริง โอ้โห หายไปเลยสิบ เท่าไหร่วะ หายไปเลยสิบเคเล่นแต่ซื้อฟรีเนี่ย มาขอหน่อย อื้อหือ แต่กัดฟันแล้วนะ ข้ากัดฟันแล้วนะ มา เดี๋ยวเองได้เจอดีข้านี่ ชึบ โอเค มา โอ้โห โอเค ไม่เอาละ เจ็บว่ะ ยิ่งเล่นยิ่ง